When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'ma jump up in pocket, swola, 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 swola.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มานำเสนอสาระดีๆและหัวข้อดีเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับและรอบนี้นะฮะเป็นคลิปขายของของบริษัทผมเองนะฮะและก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หลายๆคลิปอีกนะฮะและคลิปนี้ แทรกเตอร์โอมก็เทผมจนได้นะครับ ปกติแล้วแทรกเตอร์โอมจะเป็นคนมา test และสาธิตรถแทรกเตอร์ 5040 คันนี้แต่วันนี้เขาได้เทผมไปแล้วนั่นเองนะฮะ อ่ะมาเข้าสู่เนื้อหาสาระกันดีกว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อ 5040D คันนี้นะครับ 40 แรงม้าของ John Deere นั่นเอง เรื่องสเปคหลายๆ คนเขาก็คงพูดกันไปแล้ว แต่ผมครั้งนี้ผมจะมาคุยว่าทำไมถึงต้องมาซื้อแล้วกัน สำหรับแทรกเตอร์ John Deere 5040D นั่นเองนะจ๊ะ ข้อที่ 1 นะครับ รถแทรกเตอร์ John Deere 5040D เนี่ยมีขนาดเครื่องยนต์บล็อกก็คือ 3029 นั่นคือ 2.9 ลิตรนั่นเอง ซึ่ง มันมากกว่ารถใน range 40 แรงเนี่ยถึง 1,000 ซีซีนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเครื่องมันใหญ่นั่นเองนะฮะสำหรับ John Deere 5040D นะครับ ข้อที่ 2 นะฮะ ก็มาเกี่ยวกับเครื่องยนต์อีกนั่นแหละ แรงบิดของ John Deere 5040 คันนี้มันมีแรงบิดสูงถึง 156 นิวตันเมตร และที่สาธิตอยู่ณตอนนี้คือทั้งผาน 7 CMT ขนาดใบ 26 แล้วก็ผาน 3 นะครับขนาดใบ 26 นิ้วนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานและก็ทำงานได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แนะนำให้ใช้นะฮะ ข้อที่ 3 มันเป็นเอกลักษณ์ของแทรกเตอร์ John Deere นั่นก็คือระบบสเปรย์เจ็ตนั่นก็คือ เป็นการฉีดน้ำมันเครื่องที่ใต้กระบอกลูกสูบเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้มากและยาวนานยิ่งขึ้น รวมไปถึงระบบหล่อเลี้ยงเพลาเกียร์ที่ไม่ว่ารถแทรกเตอร์คุณจะเอียงหรือคว่ำลงซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย น้ำมันก็ไปเลี้ยงที่ราวเกียร์ทุกตำแหน่งของเกียร์นั่นเองช่วยยืดอายุการใช้งานของเกียร์ได้แบบ ยาว ยาวยาวยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ข้อที่ 4 นะครับถังน้ำมันที่มันมีความจุถึง 60 ลิตร มากกว่าแบรนด์อื่นถึง 20 ลิตร 60 ลิตรนี้การใช้งานเนี่ยใช้งานยาวนานได้ทั้งวัน แบบเหลือๆกันเลยทีเดียวสำหรับแทรกเตอร์ John Deere 5040D ข้อที่ 5 ระบบคลัตช์ของ John Deere 5040D นี้เป็นระบบคลัตช์แบบคลัตช์คู่นั่นเอง ซึ่งมันมีแยก คลัตช์กำลัง กับคลัตช์ PTO ออกจากกัน ดังนั้น คลัตช์แบบนี้มันสามารถใช้งานได้หลากหลาย เหยียบคลัตช์กำลังปุ๊บ PTO ก็ไม่หยุดหมุน เพราะว่ามันแยกห้องเกียร์กัน มันใช้ได้ทั้งเครื่อง TMR โรตารี่ เครื่องตัดหญ้า แล้วคุณจะรู้ว่าเมื่อคุณใช้รถแทรกเตอร์แล้วการมีคลัตช์ PTO นี่มันสำคัญแค่ไหน รถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่จะต้องมีคลัตช์ PTO รวมถึงรถขนาดเล็กก็ต้องมีคลัตช์ PTO ด้วยนะฮะ ข้อที่ 6 นะฮะ John Deere 5040 คันนี้สามารถยกน้ำหนักแขนยกหลังเนี่ยยกได้ถึง 1,600 กิโลกรัม ซึ่งเยอะกว่าในรถ 40 แรงทั่วไป เยอะมากๆ ผมบอกเลยว่าเยอะมากๆ เยอะเกินครึ่งตันสำหรับ John Deere 5040D คันนี้นะฮะ และข้อที่ 7 ครับ John Deere 5040 มีกระบอกเลี้ยวที่มันเป็นกระบอกไฮดรอลิกนะฮะ ส่วนใหญ่รถแทรกเตอร์ขนาดต่ำกว่า 40 แรงม้าหรือ 40 แรงม้าเนี่ยกระบอกเลี้ยวของเขาจะเป็นใช้ระบบ G-rotor แต่ตัวนี้ใช้ระบบไฮดรอลิกเลยนะฮะ มาข้อที่ 8 นะครับแทรกเตอร์ John Deere 5040D นี้มี Draft Control ด้วย ซึ่งสามารถใช้งานไถได้ดีเยี่ยมยิ่งขึ้น ตัว Draft Control มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์ในการช่วยให้มันเป็นการตั้งไถอัตโนมัตินั่นเอง ช่วยให้ไถเนี่ยมันเรียบและสม่ำเสมอนะฮะสำหรับ John Deere 5040D ข้อ 9 นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ John Deere นะฮะมีขนาดยางหน้าที่ 8-18 นะครับและยางหลังเป็น 13.6 ขอบ 28 ขนาดใหญ่เป็นยางไซส์ใหญ่กันเลยทีเดียว และเท่านั้นยังไม่พอนะครับยางหลังเนี่ยมีชั้นผ้าใบถึง 12 ชั้น และยังไม่พออีกขั้นหนึ่งนะฮะล้อหลังแถมเวทถ่วงล้อให้อีกมีเจ้าไหนขนาด 40 แรงม้าแล้วแถมเวทถ่วงล้อให้คู่หนึ่งนั่นเองบอกเลยว่าซื้อ John Deere 5040D เนี่ยคุ้มจริงๆครับ มาข้อที่ 10 นะครับ ข้อที่ 10 นี่ขายของชัดเจนนะครับ ถ้าซื้อรถกับไทยไทยแท็กเตอร์แล้วนะครับ จะได้ทั้งของแถมเป็นกาดกระจังหน้ารถที่สวยงามอย่างนี้นะครับ มีพนักพิงเบาะด้านข้างนะครับพนักแขน เพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับ พร้อมถึงของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับท่านที่ซื้อรถกับบริษัทไทยไทยแท็กเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชอบพูดชื่อจังหวัดตัวเองผิดมากเลย ประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับ ผมขอแถมให้อยู่ 2 อย่างอีกเพิ่มเติมนะฮะสำหรับข้อดีของจอห์นเดียร์รุ่นนี้นะครับหรือจอห์นเดียร์ทุกรุ่นเลยดีกว่า นั่นก็คือโครงหลังคานิรภัย เวลาเกิดการพลิกคว่ำนะครับ ตัวโครงหลังคานี้จะคอยช่วยชีวิตของคุณ และรวมไปถึงคุณต้อง safety belt ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมด้วยจ้า safety belt นะจ๊ะอ่ะหมดไปแล้วนะครับสำหรับ 10 ข้อที่ผมยกมาในครั้งนี้ว่าทำไมคุณถึงต้องมาเลือก 5040D คันนี้นะครับ และก็ต้องซื้อกับไทยไทยแท็กเตอร์เท่านั้นนะท่านใดสนใจก็เบอร์โทร ID Line ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับไทยไทยแท็กเตอร์นะฮะ ทางเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube ช่อง Tractor BOYz ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า จบจ้า
When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a jump popping pockets, swola, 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 swola. Swola, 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 swola.
ถ้าเป็น A4
Swola, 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 swola. I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. You move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a jump popping pockets, swola, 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 swola.